สวัสดีครับคุณผู้ชมทาง MassAutoCar ครับตอนนี้ผมกำลังจะพาคุณผู้ชมนะครับมาดูเรื่องของคลังอะไหล่ของ Toyota ครับแบรนด์รถยนต์อันดับหนึ่งของประเทศไทยที่ขายรถมาอย่างยาวนานนะครับแล้วก็ทำธุรกิจในประเทศไทยมามีทั้งเรื่องของการตั้งโรงงาน supply chain ต่างๆนะครับเรามาดูครับว่าแบรนด์รถยนต์ที่มีบริการหลังการขายที่ดีที่สุดแบรนด์หนึ่งในประเทศไทยเขามีระบบบริหารจัดการอะไหล่อย่างไรครับผม อะไหล่ตัวไหนที่เป็นอะไหล่ที่คนใช้เยอะๆ มีการสั่งเยอะๆ เขาจะเอาไว้ให้มันหาง่ายๆ
ถูกใจคนใช้รถยนต์ไฟฟ้ากับสถานีชาร์จ PT Giga EV รองรับตู้ชาร์จ Elect by EGAT PT 5 ตู้ชาร์จจำนวน 10 หัวชาร์จไฟฟ้า ที่สถานีบริการ PT Giga EV สาขาลาดพร้าว วังหิน และสำหรับผู้ที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซลและเบนซิน ผมขอแนะนำน้ำมันเครื่อง PT Magnetron Ultra Synthetic ครับ
ศูนย์คลังอะไหล่ Toyota Parts Center Asia Pacific ปัจจุบันเนี่ยรองรับการเก็บอะไหล่ 7 ล้านชิ้นนะครับ ทั้งรถยนต์รุ่นเก่ารุ่นใหม่ รถยนต์นำเข้า รถไฮบริด แล้วก็รถเก่าระดับ 30-40 ปีเนี่ยก็ยังมีอะไหล่จัดเก็บแม้บางรุ่นเนี่ยอาจจะไม่ครบ 100% นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยยังหาได้ เช่น Toyota Soluna ครับ Hilux Hero นะครับ Hilux Mighty X นะครับ Prius นะครับ หรืออย่าง Hilux Vigo เนี่ยก็มีครบทั้งคันนะครับ 100% เนี่ย Vigo เนี่ยมีทั้งคันเลยนะครับ อันนี้ก็น่าสนใจ รวมแล้วนะครับทั้งหมดเนี่ย 160,000 ประเภทครับ ภายในพื้นที่ปฏิบัติงานกว่า 80,000 ตารางเมตรนะครับ สำหรับพนักงานทาง Toyota เนี่ยใส่ใจในเรื่องของการอบรมพนักงานมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นส่วนสำคัญเลยนะครับที่จะทำให้พนักงานเนี่ยมีความชำนาญ แล้วก็มีความปลอดภัยในการที่จะทำงานด้วยนะครับ ทาง Toyota เนี่ยมีการทำห้อง Quality Dojo นะครับ เป็นห้องที่มีการอบรม แล้วก็จำลองสถานการณ์การทำงานเหมือนจริงนะครับ เช่น การหยิบอะไหล่จากพื้นที่จัดเก็บนะครับ การตรวจสอบอะไหล่แล้วก็แพ็กเกจตามขั้นตอนที่กำหนดนะครับ การเตรียมอะไหล่สำหรับการจัดส่ง และสุดท้ายครับ การจัดเก็บอะไหล่ตามหลัก 7 เทคนิคของ Toyota นะครับ ทั้งหมดนี้เนี่ยช่วยให้พนักงานปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้องนะครับ แล้วก็ทำงานได้อย่างเป็นระบบนะครับ ซึ่งส่งผลให้ลูกค้ามั่นใจได้ว่าอะไหล่ที่ผ่านการจัดเก็บตามกระบวนการของ Toyota เนี่ยจะถูกส่งมอบด้วยคุณภาพที่ได้รับการตรวจสอบอย่างเหมาะสมครับ ตรงนี้นะครับจะเป็นห้อง Quality Dojo นะครับก็จะเป็นห้องในการที่จะอบรมพนักงานนะครับแล้วก็ทำไมต้องอบรมพนักงานแยกออกมานะครับเพราะว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยก่อนที่พนักงานจะทำงานเนี่ยได้อย่างเป็นระบบก็คือต้องเรียนรู้เคสต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมันเคยมีเคสต่างๆที่มีข้อผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแพ็คของการขนส่งต่างๆเนี่ยนะครับเขาจึงจะต้องมีการเคร่งครัดในเรื่องของการอบรมนะครับการอบรมเนี่ยมันก็ตั้งแต่แบบเตรียมอะไหล่นู่นนี่นั่นยันแพ็คของเลยนะครับว่าจะต้องมีการจัดเรียงของอย่างไร อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเนี่ยอะไหล่ดีแล้วใช่ไหมครับคุณภาพดีแล้วนะครับบรรจุภัณฑ์ดีแล้ว แต่เวลาที่ขนส่งไปแล้วเนี่ยถ้าหากว่ามันมีข้อผิดพลาดเนี่ยอะไหล่อาจจะเสียหายจากการขนส่งได้นะครับตรงนี้โตโยต้าให้ความใส่ใจนะครับเพราะว่ามันจะสามารถทำให้เรื่องของการเคลมอะไหล่เนี่ยลดปัญหาลงไปได้ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ อะไหล่เนี่ยยังคงมีคุณภาพที่ดีอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องสำคัญอีกห้องหนึ่งเลยนะครับ เห็นแบบนี้อาจจะดูเหมือนดูวิชาการใช่ไหมฮะ แต่ก็จะเห็นว่าเนี่ยรอบๆห้องก็จะมีเคสต่างๆที่มันเคยเกิดปัญหาขึ้น ก็จะเอามาปรับนะครับ แล้วก็เอามาเรียนรู้ให้กับพนักงานด้วยว่าควรจะมีการแก้ไขปัญหาอย่างไร แล้วก็รวมไปถึงจำลองนะครับว่าเวลาที่ ของเนี่ยนะครับมันมีแพ็กเกจแล้วเนี่ยมันใส่ไปอยู่บนรถบรรทุกแล้วเนี่ยจะต้องวางเรียงอย่างไรให้มันเหมาะสมด้วยนะครับ อีกห้องนึงครับก็คือ Safety Dojo ครับห้องนี้ก็สำคัญมากๆครับห้องอบรมมาตรฐานความปลอดภัยในการทำงานครับ Toyota ยึดหลักความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่งนะครับในทุกขั้นตอนของการทำงานเนี่ยโดย Safety Dojo เนี่ยจะถูกออกแบบมาเพื่อให้พนักงานเรียนรู้หลักปฏิบัติที่ช่วยลดความเสี่ยงในการทำงานในคลังอะไหล่ครับภายในห้องอบรมเนี่ยประกอบไปด้วยฐานการสาธิตนะครับเช่นการใช้ถุงมือและอุปกรณ์ป้องกันอย่างถูกต้องครับท่าทางการยกอะไหล่ตามหลักนะครับแล้วก็เรื่องของการจำลองมุมมองครับขณะขับรถโฟล์คลิฟต์ครับกิจกรรมทั้งหมดนะครับเป็นการสาธิตเพื่อฝึกทักษะและสร้างความตระหนักด้านความปลอดภัยให้กับพนักงานสามารถทำงานได้อย่างถูกต้องตามมาตรฐานที่บริษัทกำหนดครับ และนี่ฮะพื้นที่ตรงนี้ครับก็คือเวลาที่มันมีเรื่องของการสั่งอะไหล่มาก็จะมาอยู่ตรงนี้ครับพนักงานเนี่ยก็จะมาดูว่าจะมีการสั่งอะไหล่อะไรบ้างนะครับแล้วก็มีการเลือกอะไหล่เตรียมของนะครับแล้วก็ดูว่าจะต้องส่งไปที่ไหนบ้างนะครับต่อวันเนี่ยนะครับโตโยต้าบอกว่าเขาส่งอะไหล่เฉพาะในประเทศไทยนะครับเฉลี่ยทั้งกรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ต่างจังหวัดเนี่ยรวมประมาณ 96,000 ชิ้นนะครับมากกว่าด้วยซ้ำนะครับก็เป็น ในกรุงเทพปริมณฑลประมาณ 58,000 ชิ้นนะครับแล้วก็ที่ต่างจังหวัดเนี่ยรวมกันเนี่ยประมาณสัก 38,000 ชิ้นนะครับเฉลี่ยต่อวันนะฮะคือเยอะมากนี่คือยังไม่รวมกับที่ต้องส่งออกไปต่างประเทศนะครับที่นี่ก็จะมีทำงานโคกับทางฝั่งของศูนย์อะไหล่ของฝั่งอินโดนีเซียด้วยเพราะว่าจะมีรถบางโมเดลใช่ไหมครับที่เราเนี่ยนำมาจำหน่ายจากอินโดนีเซียหรือว่ามีการแบบนำ part เนี่ยส่งออกนู่นนี่นั่นก็สำคัญเลยนะครับจะเห็นว่า คลังอะไหล่ของ Toyota คือคลังอะไหล่จริงๆนะครับไม่ใช่ว่าเปิดคลังอะไหล่ไว้มีสต็อกอะไหล่เฉยๆแล้ววางเรียงนะฮะไม่ใช่คนทำงานจริงจังนะครับแบบนี้แล้วก็ใช้เวลาเนี่ยถ้าเป็นในกรุงเทพเนี่ยประมาณ1วันนะครับเฉลี่ยเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นต่างจังหวัดเนี่ยบางพื้นที่ที่แบบไกลๆหน่อยก็อาจจะใช้เวลาสัก2วันได้นะครับ เรื่องของกระบวนการจัดส่งประกอบไปด้วยขั้นตอนหลักๆนะครับ 1 ครับการรับออเดอร์จากศูนย์บริการครับ 2 ครับพิมพ์ใบหยิบอะไหล่ครับเขาเรียกว่า picking slip ครับสำหรับพนักงานจัดเตรียมอะไหล่นะครับ 3 ครับ picking นะครับการหยิบอะไหล่จากพื้นที่จัดเก็บครับและ 4 ครับ check sort ครับการตรวจสอบเบอร์และจำนวนชิ้นของอะไหล่ครับและขั้นตอนสุดท้ายครับการนำอะไหล่ขึ้นรถนะครับเพื่อจัดส่งต่อไปยังศูนย์บริการครับ จุดที่ผมยืนนะครับก็จะเป็นจุดของชิ้นส่วนของอะไหล่เล็กนะครับคือรถยนต์น่ะชิ้นส่วนมันเยอะนะครับที่เป็นแบบยิบย่อยๆจริงๆมันก็ทั้งชิ้นหย่งชิ้นใหญ่เนี่ยมันก็มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเป็นชิ้นส่วนที่เขามีแบบสต็อกเอาไว้นะครับมีหลาย shelf นะครับตรงเนี้ยสต็อกเอาไว้เสร็จเนี่ยก็จะมีพนักงานนะครับแล้วก็ตัว robot เนี่ยนะครับเข้าไปดึงอะไหล่ออกมา แล้วก็มาอยู่ที่รถเข็นตัวนี้ เสร็จแล้วพอเขามีการจัดเรียงแล้วเนี่ยมันจะมีบาร์โค้ดอยู่เห็นไหมครับเขาก็จะรู้ว่าอะไหล่เนี่ยต้องไปไหนบ้างเขาก็มีการ ดันจากรถเข็นเนี่ยนะครับเข้าไปสู่ พื้นที่ในการที่จะคัดแยกออกไปอีกฝั่งหนึ่งจากตรงนั้นเนี่ยก็จะเอาขึ้นรถนะครับถ้าเป็นพวกรถตู้รถอะไรพวกนี้ก็จะจัดส่งในพื้นที่แบบกรุงเทพปริมณฑลเพราะว่าอาจจะมีตรอกซอกซอยของ dealer ต่างๆแต่ถ้าหากว่าขนส่งขึ้นคอนเทนเนอร์รถบรรทุกขนาดใหญ่เนี่ยก็จะไปส่งตามต่างจังหวัดนะครับนี่ครับขนส่งจากพื้นที่ตรงนี้นะครับพอมีการจัดเรียงนะครับก็จะมีบาร์โค้ดนู่นนี่นั่นใส่กล่องนะครับแพ็คเสร็จสรรพเนี่ยก็จะขึ้นสู่รถคอนเทนเนอร์นะครับถ้าเป็นคันเล็กนะครับพวกรถตู้รถอะไรเงี้ยก็เน้นกรุงเทพปริมณฑลถ้าไปต่างจังหวัดก็จะเป็นรถคันใหญ่นะครับเป็นคอนเทนเนอร์ใหญ่ๆเป็น10ล้อเป็นอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็ใช้รถฮีโน่หมดเลยเพราะว่าฮีโน่ก็อยู่ในเครือโตโยต้าอยู่แล้วนะครับเป็นแบรนด์ลูกแล้วกันนะครับ พื้นที่ตรงนี้ครับที่คุณเห็นด้านล่างเนี่ย มันคือพื้นที่เกือบจะสุดท้ายแล้วก่อนที่จะเอาสินค้าอะไหล่เนี่ยขึ้นสู่รถและขนส่งออกไปแต่ถามว่าพื้นที่คลังอะไหล่ระดับแบบเกินล้านชิ้นอ่ะมันใหญ่แค่ไหนถ้าคุณมองตรงนี้ทั้งหมดนะครับ ยาวตลอดแนวแล้วลึกลงไป ถ้าเอาพื้นที่ตรงนี้เทียบ อันนี้คือพื้นที่ที่เล็กที่สุดของ area เนี้ยของโกดังเนี้ยเพราะว่าถ้าผมนับนะครับเทียบพื้นที่ที่วางอะไหล่ทั้งหมดเนี่ยที่เป็นสต็อกเนี่ยนะครับก็คือให้คุณนับความยาวแนวเนี้ยและความกว้างเนี่ย เท่าๆกันเนี้ยขยับไปอีกประมาณ 4พื้นที่ที่เท่าๆประมาณเนี้ย ไปลึกข้างหลังเยอะไหมครับ แล้วเขาก็จะเรียงว่าอะไหล่ตัวไหนที่มันแบบเป็นอะไหล่ที่คนใช้เยอะๆมีการสั่งเยอะๆเขาจะเอาไว้ให้มันหาง่ายๆแล้วก็จะมีการเรียงจากเล็กไปใหญ่แล้วอะไหล่ตัวไหนที่เป็นอะไหล่ที่มีน้ำหนักมากนะครับก็จะให้มันอยู่ในระดับเอวสามารถยกได้ง่าย
อะไรไหนที่ต้องเอื้อมเยอะๆก็จะพยายามที่จะไม่ให้มันไปอยู่บนสูงๆนะครับแล้วก็เรื่องของชนิด part อีกแยกเป็น part body แยกเป็น part อะไรช่วงละนู่นนี่นั่นก็แยกตามชนิดด้วยคืออันเนี้ยให้คุณคิดง่ายๆมันลึกเข้าไปข้างในอีกและมีทั้งชั้นบนชั้นล่างคือกล้องก็เก็บไม่หมดอ่ะต้องใช้โดรนบินถ้าเอาโดรนมานี่เราบินเลยป๊าบไปนี่คิดง่ายๆครับระดับ8สนามฟุตบอล เฉพาะโกดังเนี่ยครับ นี่ฮะ อ่ะตีจากนู่นถึงนี่1สนาม จากตรงนี้ไปตรงนู้นอีก1สนาม แค่ล็อกเนี้ย2สนามฟุตบอลแล้วครับแล้วมีแบบเนี้ยไปอีกประมาณ4ล็อก
วันนี้เราได้เห็นครับคำพูดที่มีการพูดคุยกันมาอย่างยาวนานนะครับเสียงลือเสียงเล่าอ้างเรื่องของบริการหลังการขายเรื่องของการจัดหาอะไหล่ของรถยนต์แบรนด์ Toyota นะครับไม่ว่าคุณจะใช้รถประเภทไหนของแบรนด์นี้อยู่เนี่ยไม่แปลกใจใช่ไหมครับว่าด้วยขนาดมหึมาขนาดนี้ของคลังอะไหล่ระบบมาตรฐานที่รองรับเนี่ยไม่แปลกใจที่ Toyota นั้นยืนยาวแล้วก็นำเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องของ service มาได้นานขนาดนี้ทั้งๆที่ขายรถมากมายหลายประเภททั้งรถยนต์นำเข้ารถยนต์ประกอบในประเทศทำให้เราเนี่ยไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมหลายคนยังเลือกที่จะใช้รถยนต์ Toyota และถ้าพูดถึงความมั่นใจและเป็นตัวเลือกที่ใช้งานได้ง่ายอุ่นใจทุกคนก็ยังนึกถึงแบรนด์ Toyota อยู่นะครับนี่คือข้อมูลครับที่ผมและก็ทีมงาน MassAutoCar ได้นำเสนอในวันนี้แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้สวัสดีครับ